ไม่พ่นไม่ทัน
อย่าอย่าวิดีโอนะ
ก็วิดีโอคอลนี่ไง
เจอกันในชั้นศาลนะ คนถ่ายรูปมันเป็นใครวะ <laughs> ลูกพี่ผม <laughs> เดี๋ยวเจอกันในชั้นศาลนะบอก หมดไหมมันผ้าไปยัดบ้างจู
ไม่ยาก
เออเอาจะหลุดแล้วนิดเดียว หลุดแล้ว หลุดแล้วหลุดแล้ว
มันใสมันบีบ
ฝืนด้วยแข็งด้วยสาย นิดนึงนิดนึงนิดนึงจับไว้ด้วยสายจะฟาดหัวไอ้สุนี สองมือเลยสุนี จับสายด้วย เออ
หมุนสองมือหมุน หมุนสองมือดิ
ไม่ผม
ให้จูหมุนให้ดิจูใกล้
ผมยืนไม่ได้
เออมันแหละ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลก่อนเฮ้ย
อืมเย็นเย็นมันไม่ออกหรอกน้ำมันละมึงอะไรกันนักกันหนา เออนั่นแหละแค่นั้นจบแล้ว เสร็จเป็นหนึ่งอันแล้วเนี่ย